กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาทัวร์บ้านอานะครับ นี่คือบอนสีพันธุ์หรือสีผสมนะครับ ต้นชวนชมด้วยนะครับ ส่วนนี่คืออะไรไม่รู้นะครับ โอ้โห ดูดิครับ เหมือนดอกไม้ปลอม อันนี้ก็น่าจะเป็นกล้วยไม้ครับ กล้วยไม้สีเหลือง นี่ สวยไหม และนี่ก็คือสวนดอกดาวเรืองที่มีต้นดาวเรืองเยอะมาก ส่วนต้นนี้คือต้นอะไรไม่รู้ครับ และนี่ก็คือไก่ครับ โอ้โห ดูครับ น่าจะเป็นตัวเมียครับ โอ้ ดูครับ มันขุดหลุมพยายามจะออก แต่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวพาไปดูลูกไก่ด้วย ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร โอ้โห วิ่งตามลูกไก่ไปแล้วครับวิ่งไป ตามลูกไก่ไป สวัสดีครับ ฮะ โอเคครับไม่ถ่ายแล้วครับไม่ถ่ายแล้ว มันแม่ไก่มันโกรธนะ นี่ก็คือต้นยาง โอ้มีผลด้วยครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับ เอาครับ เฮ็ดอีหยังอยู่ครับ
ทำเอกสารรายงาน
นี่คือแมวนะครับ แมวที่อยู่ในคลิปแมว <laughs> แมวที่อยู่ในคลิปแมว แมวตัวสีเหลือง นี่ไงครับ สวัสดีครับ จะไปไหนครับ ให้เราถ่ายคลิปก่อน วันนี้มันกลัวเราแต่วันก่อนทำไมมันไม่กลัว หนีไปแล้ว วันก่อนมันไม่กลัวผมนะ หลุม หลุม โอ้ เมื่อกี้ตกหลุม
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย